คือความไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้เนาะมันจะมาเบาไม่ได้แล้ว
ค่ะโพสแบ ลๆเนาะ
ปีนี้ Christmas เราอ่ะก็เลยแบบอยากทำอะไรที่เราไม่เคยทำกันเนาะ
อืม เสมือนลูกหนึ่งคนนะคะ
แว่ อุ้ยเหมือนนอนหลอกผีเลยวันนี้เรามาเต็มกันนะครับก็
<laughs> สวยมา
<laughs>
ก ว้า
ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยคุณตำรวจ
ว แล้วมันแต่งยากไหมคะเนี่ยแบบเนี้ย
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเป็น อี พี วัน Christmas จริตครูตุ้ยครูปานะครับวัน Christmas เลยเมื่อกี้วัน
อ่า ค่ะ
Christmas นะครับ
<laughs> Christmas นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปย้อนเวลากันว่ากว่าจะเป็น total look นี้ได้นะมันจะต้องเจออะไรบ้าง
ให้ดูก่อนหนึ่ง step ให้ทุกคนคิดว่ามันใช้เวลากี่ชั่วโมงอะในการแต่งนะคะ
<laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปแต่งตัวกันเลย
ไป
มาเริ่มต้น
เออเมื่อกี้ยังสวยอยู่เลยค่ะ นี่กลายเป็นอะไรไปแล้ว
ใช่ ย้อนเวลา
แอบแต่งหน้ามาแล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันผู้หญิงต้องลงหลายสิ่งเนาะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นในการแต่งหน้านะครูตุ้ยก็ลง primer ละครูปาลงพื้นไปละไหน
อ่า ลงทุกอย่างแล้ว
เธอแต่งอะไรวันนี้เธอแต่งอะไร
วันนี้เนี่ยจริงๆนะคะ reference เนี่ยครูตุ้ยหาทุกอย่างหาหมดเลย ซึ่งเราก็กล่าวว่าจะแต่งแบบว่าเออสวยๆ แต่ reference ของครูตุ้ยหามาซึ่งตั้งเราเลยบอกว่าขอแต่งแบบสวยนิดนึง เพราะว่าถ้าแต่งอีกนิดนึงคือจะกลายเป็นฮาโลวีนแล้วนะคะ
อืม
นี่ reference อยากได้แบบนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรคะครูตุ้ย
แกรมนิดนึงปากแดงแล้วก็
อ่า
shimmer หน้าเงาให้ดูแล้วก็มีกากเพชรเล่นกากเพชร
เนาะอุตส่าห์ลงฝ้าสีชมพูแล้วแต่แอบไม่ค่อยเห็น แล้วเดี๋ยวก็จะมาดูว่าจะ ตั้งไว้ว่าอยากจะทำผมเลยนะ เป็นเหมือนมิกกี้เมาส์ที่มันใหญ่ๆเนาะมีวิกด้วยอ่า
อ่า ปีนี้ Christmas เราอ่ะก็เลยแบบอยากทำอะไรที่เราไม่เคยทำกันเนาะ
อืมทุกปีอ่ะเป็นแบบสวยคือใส่ชุด Christmas สีแดงมีอ่าสีขาวๆเนาะซานตี้ซันต้าไปข้างนอก
ซันตี้ซันต้า
ปีนี้เนี่ยก็เลยอยากจัดข้างในเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่าง ทำกันเองนะคะ โดยที่ครูตุ้ยไปหาอุปกรณ์มาทำตัดเย็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ กว่าจะเป็นครูตุ้ยไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> ครูตุ้ยอธิบายเรื่องจัดธีม
อืม
Christmas หน่อยค่ะ
คือปีนี้อยากได้แบบความเป็นแฟชั่นนิดหนึ่งเลยก็รู้ว่าความเป็นจริตครูตุ้ยครูปาคือความไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้เนาะมันจะมาเบาไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะโพสแบลๆเนาะ
เราต้องเป็นแบบแฟชั่น Christmas แล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะจัดฉากเลยละกันทำเองเลยละกันแล้วก็
อืม
คิดคอนเซปต์เองแต่ก็จะต้องไม่หลุดธีมนะครับก็เลยแบบมีความแบบ
ค่ะ
ทันสมัยด้วยบวกกับแฟนซีด้วยวันนี้ลุคครูตุ้ยก็จะเป็นแนวแบ๊วๆเนี่ยโบโซ่ไงแบ๊วๆก็แบ๊วๆนะ
ไม่ใช่แบบนี้แล้วเหรอคะ อ๋อ อ๋อแบลแบล นี่แบลเหรอเนี่ยอีกนิดนึงฮาโลวีนแล้วยัง
ยัง Christmas ทุกคนนึกถึงอะไรเวลาวัน
เออ
Christmas เพราะว่าจริงๆคุณตุ้ยมองนึกถึงแบบสีสันเนาะแล้วก็ความสนุกสนานโบโซ่มันอยู่ในสวนสนุกไง
เนาะ เขียวแดงอ่ะแล้วก็กวางเอย
ก็ ความสนุกสนาน ของขวัญเนาะ
ใช่จัดต้น Christmas ดูแบบอากาศหนาว
เราพูดถึงเรื่องสคสเนาะ หน้าเราก็ต้องมีกากเพชร มีเพชรวิงวิงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะคุณตุ้ยแต่งไม่ถึงสามสิบนาทีเสร็จแล้วค่ะอีฉันยังงงอยู่เลยจ้ะ
เป็นกวางผสมโบโซ คือครูตุ้ยอยากจะบอกว่าแบบทำกันเองอะไรกันเองเนาะ พยายาม create ให้กับทุกๆคนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามครูตุ้ยครูปลาด้วยนะ
จริงๆทุกคนก็สามารถทำเองได้หมดเลยเนาะคุณเนาะ
อยู่ที่แบบฮึบไม่ฮึบฮึบไม่ฮึบ
เออ ฮึบไม่ฮึบยิ่งฝึกแต่งหน้าไปเรื่อยก็จะยิ่งแบบชำนาญนะคะ
มือเลยนี่ใช้นิ้วแล้วไม่ต้องติดกาวด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นเพชรมือถือ
ไปเลย อ๋อมันเป็นแผง
อืมแล้วก็เด็ด
ทำไงทีนี้ อย่างนี้เหรอ ใหญ่ปะ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนใน อังกอร์ ไม่ใช่ Christmas แล้วนะคะตอนนี้ แบบดูคุณตุ้ยซิว่าถึงไหนแล้ว
ต่อไปจะเป็นการเซ็ตผมนะคะ วันนี้เราใช้ hairpiece แบบช่วยให้มันดูแบบ ผมหนาแล้วก็แบวๆ
โอ้ย
วันนี้จะทำท่าแบบจะทำผมแบบเหมือนงุ้มๆประมาณอย่างเงี้ยเป็นมันแบบ น้องกวางเรนเดียร์ผสมโบโซ่เนาะ คือการออกแบบ หน้าผมเนี่ยมันต้อง total look มันต้องไปด้วยกันด้วย เช่นเราคอนเซปต์เราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราโอเคแหละเราชอบเนาะ แต่เราก็ต้องทำให้ถึงอ่ะ มันถึงจะแบบโอ้โห คนนี้แบบ เออ ลุคนี้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าดังนั้นบทบาทเราเนี่ยสำคัญ เราต้องถามตัวเองว่าวันนี้เราได้บทบาทอะไรเนาะ เดี๋ยวไปดูครูตุ้ยแบบ complete look กันนะว่าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร
อืมสวยมากค่ะ โวยตัวเองหนึ่งเพราะว่าแต่งหน้าประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะเป็นผู้หญิงที่ต้อง เลือกแล้วเลือกอีกจริงๆเนาะเป็นผู้หญิงก็จะแต่งหน้ากว่าจะอะไรได้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปใส่ชุดอะไรยังไงให้ไปดูชุดก่อนดูซิมันมีสีแดงสีน้ำเงินเราก็เลยต้องลิงก์ด้วยการปากแดงไปด้วยนะจ๊ะ ไปติดตามตอนต่อ Oh my god ตอนนี้เรากลายเป็นเมืองสโนว์แล้วนะคะ ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าในสตูดิโอค่ะ ชั้นสามของเราให้ดู detail การเล่นไฟต่างๆนะคะ นี่เจ้ากวางน้อย ราคาไม่เบาเลยนะจ๊ะ แต่เหมาะสมกับชุดนะคะ หน้าผมวันนี้มีหิมะด้วย อ่ะ ช่างภาพพร้อมค่ะ อันนี้อยู่ในคอนเซปต์แบลๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ร่องรอยนิดนึง เพราะฉะนั้น inner จะเป็นยังไงคะ ฝันฝันอ่ะฝันอีก มีความคิดถึงเมืองหนาวค่ะ คิดถึง snow
ครูว่าแนวตรง
เออ
เนี่ยพอแนวข้าง
แนวตรงดีกว่าเนาะ
แนวข้างไม่สวย
อ่า ท่านี้ดีค่ะ โอเค
อ๋อไฟฉายคีรูปาลองถือไฟฉายสิ
ด เออไฟฉายอยู่ไหนนะ ต่อไปด้วยไฟฉายค่ะ inner อีกค่ะ มาแล้วค่ะ น้องกวางมาแล้ว inner อีกค่ะ ไฟสาดไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ม snow กันเลยนะจ๊ะ เสมือนลูกหนึ่งคนนะคะ ไป attitude ดี แข่งกันกับ snowman
เอาละจ้าตาครูปาละจ้าเป็นไงเลิศกูทำให้มันสวยมากกูบอกเลย
คุณไปดูภาพก่อน
อ่ะ อี อาร์ ดูดิยังไงอุ้ยดีดีทุกช็อตดีทุกช็อตกว่าจะได้หนึ่งรูปนะจ๊ะสี่สิบห้าซีเออเออเอออันนี้ผมไม่ได้ผมผมให้เออ
ผมมันทรยศเหลือเกินตอนนี้
คือตากูตอนเนี้ยมันเหมือนแบบ
พร่าแล้วอ่ะครู
เฮ้ยแต่สวยเนาะแต่สวยเนาะ
เออน่ารักดี เพราะมันมีอันนี้แสง
อืม
อยู่และสวย
อยู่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 
สวยเลย
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ
เย้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้เราก็ได้ความ ความสุขของเราไปแล้ว เราก็อยากจะมอบความสนุกสนานนะคะ ให้ทุกท่านด้วย เป็นไงบ้างคะ อยากให้เราแต่งกันแบบไหนอีกเนาะ
ใช่
นี่ก็สุดแล้วเนาะคุณตุ้ยเนาะ
ก็แบบเติมเรื่อยๆคือ้
โอ
ปีนึงเราต้องคิดอะไรให้มันแปลกขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เก๋ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็
เรา ก็อยู่
มอบความสุขให้ทุกคนเนาะ
เอ่ออยู่ในดงไฟ
แล้วไฟดูดกันสุดฤทธิ์
<laughs> ไว้คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยว่าจะเป็นอะไรนะคะ
บ๊ายบาย